ปริ้นออกมาเป็น A4 2 แผ่น แล้วเราก็มาติดกันแบบนี้ก็จะได้ pattern ของมาการอง แล้วเวลาที่เราบีบเนี่ยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ เราบีบใน pattern นี้แล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆ ในการทำเค้กขนม และเบเกอรี่ต่างๆ ในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ของมาการองนะคะ <laughs> อันนี้ก็เอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นมาการองที่ก้อยเนี่ยทำมาไว้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทำมาไว้นานแล้วแหละ แล้วก็ตั้งโชว์ไว้นะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เรามีทีมงานด้วยเนาะ <laughs> มีการย่อด้วย เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเรื่องของอุปกรณ์นะคะทำมาการองเนี่ยเนื่องจากว่าเรานะคะทำสูตรของอิตาเลียน ซึ่งสูตรอิตาเลียนเนี่ยมันต้องต้มน้ำเชื่อมก่อนให้ตีเป็นเมอแรงนะคะ แล้วการต้มน้ำเชื่อมเนี่ยมันต้องต้มให้ได้อุณหภูมิ 118 องศา 118 องศานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือที่วัดอุณหภูมินะคะ เขาเรียกว่าเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะคะ เทอร์โมมิเตอร์ตรงนี้สำหรับวัดอาหารนะคะ อันนี้เป็นแบบอินฟราเรดนะ วันนั้นพี่กิ๊กส่งรูปมาให้ก็ดู 200 กว่าบาทนะคะ เราไป search ได้เลยใน Shopee 200 300 400 เนี่ยค่ะ ไม่เกินนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวนี้มันจะมีอยู่ 2 แบบนะ มีอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็แบบอินฟราเรดแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ แบบที่เราเนี่ยจุ่มลงไปในหม้อ แล้วเราก็จะวัดอุณหภูมิได้ อุณหภูมิที่เหมาะสมต้องเป็น 118 องศาเท่านั้นนะคะสำหรับที่เราจะทำมาการองเนาะ ตัวเทอร์โมมิเตอร์อันนี้เราเอาไว้สำหรับวัดน้ำเชื่อมวัดอาหารนะคะ สมมติว่าไก่เนี่ยเขาอบไก่ขึ้นมาเนี่ยแล้วอุณหภูมิที่มันสุกแล้วเนี่ยมันกี่องศาเขาก็ปักจิ้มตรงนี้เข้าไปนะคะ จะได้รู้ว่าไก่เนี่ยมันสุกหรือยังใช่ไหม อันนี้เล่าให้เห็นภาพนะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีที่วัดอุณหภูมินะคะ เอาที่มันสะดวกมากๆเลยก็คือเอาเป็นเครื่องยิงจะดีกว่านะคะ เป็นที่วัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดนะ
Okay.
ต่อไปอันนี้นะคะก็คือเป็นที่วัดอุณหภูมิเนี่ยในเตาอบ ถ้าเราจะทำมาการองเราต้องมีตัวนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะอิงอุณหภูมิหน้าเตาได้ ตัวนี้เราจะเอาวัดอุณหภูมิอยู่ในเตาอบเนาะนี่มันจะเป็นแบบแขวนนะคะ จะมีลวดอยู่ข้างในเตาอบ แล้วก็แขวนตัวนี้แบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่เราจะทำมาการองเนี่ย 140 องศาไฟบนล่างเปิดพัดลมนะคะ แล้วเราก็จะอิงอุณหภูมิเนี่ยอยู่ในตัวนี้ จะไม่ใช่ดูที่หน้าเตา หน้าเตามันก็จะมีปุ่มให้หมุนใช่ไหมคะ เราจะอิงจากตรงนี้ บางทีเนี่ยหน้าเตามัน 150 แต่ว่าในเนี้ยมัน 130 อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องปรับจุดที่มัน 140 เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูรู้ใจเตาตัวเองนะคะ ให้เข้าใจเตาอบของแต่ละบ้าน ต่อไปนะคะ คือเวลาที่เราจะบีบมาการองเนี่ยมันต้องใช้เป็นถุงบีบนะคะ เป็นถุงบีบแบบนี้แล้วก็เป็นหัวบีบ หัวบีบเนี่ยเป็นเบอร์ 12 เส้นผ่าศูนย์กลางของหัวบีบเนี่ย 8 มิล แล้วก็ถุงบีบเนี่ยให้เราซื้อเป็นไซส์ใหญ่มาเลย นี่น่าจะเป็นเบอร์ M มันจะมี S M L เนาะเราก็ซื้อเบอร์ M เบอร์ L คือซื้อไซส์ใหญ่มาเลย ต่อไปที่มันขาดไม่ได้เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแผ่นเทฟลอน มันจะมีแผ่นซิลิโคนแล้วก็แผ่นเทฟลอน แล้วก็เป็นกระดาษรองอบ แต่อันนี้เราจะใช้สำหรับมาการอง ต้องดูดีๆนะคะ คือโอเคแผ่นเทฟลอนเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายราคาเนาะ ตั้งแต่แผ่นละ 20 30 40 เราก็ดูที่มันแบบหนาๆหน่อย แล้วก็ดูที่มันเป็นสีประมาณเนี้ยนะคะ เวลาที่เราไปซื้อเนี่ยเขาจะมีเขียนกำกับแบบหนาพิเศษอะไรแบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะแพงหน่อย บางเจ้าบางร้านก็จะ100 กว่าบาทเลยก็มี คือแผ่นนึงเนี่ยใหญ่แบบนี้ แต่ก้อยเนี่ยเอามาตัดเราก็จะได้เป็น 2 แผ่น เพราะว่าเวลาที่เราอบมาการองเนี่ยเราบีบแผ่นนี้ก่อน ต่อไปที่มันขาดไม่ได้เป็นตัวนี้ เราจะบีบมาการองเนี่ยทำให้มันกลม เราต้องมี pattern ก็คือตัวนี้ อันนี้เป็นรูปหัวใจเนาะพี่ก้อยให้ปริ้นนะคะ ก้อยก็เซตออกมาว่ามันเป็นกระดาษ A4 ให้ทุกคนเนี่ยปริ้นออกมาเป็น A4 2 แผ่น แล้วเราก็มาติดกันแบบนี้ก็จะได้ pattern ของมาการอง แล้วเวลาที่เราบีบเนี่ยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ เราบีบใน pattern นี้แล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากบีบเป็นกลมๆล่ะคะ ก็เป็น pattern ที่มันเป็นวงกลม มีอยู่ 2 แบบเนาะ แบบหัวใจแล้วก็แบบกลมนั่นเอง ต่อไปเวลาใช้ใช้ไงคะเนี่ย เราก็เอาตัวนี้ค่ะลงไปในถาดรองอบทำมาการองนะคะ พยายามใช้ถาดรองอบถาดสีดำอะที่มันแถมมากับเตาอบ อันนั้นจะดีที่สุด แล้วก็วางแล้วก็เอาเนี่ยทับคือวางซ้อนทับลงไป เวลาเราบีบก็คือบีบให้มันเป็นรูปหัวใจ ถ้าเกิดเป็นวงกลมก็จะเป็น pattern เป็นวงกลม บีบออกมามันก็จะได้เป็นเป๊ะเลยนะคะ ไม่มีพิมพ์นะ หลายคนถามเข้ามาว่ามาการองเนี่ยมันต้องมีพิมพ์ไหมคะ ถึงจะออกมาเป็นกลมๆ ไม่มีนะคะ แล้วก็บอกตอนนี้ตรงนี้เลยว่าพิมพ์ซิลิโคนที่มันเป็นกลมๆที่มันเป็นบล็อกนะคะ อาจจะเคยเห็นนะ เป็นพิมพ์กลมๆที่มันเป็นบล็อกขึ้นมานะอันนั้นใช้ไม่ได้ นะคะ แล้วก็ซิลิโคนก็ได้ เป็นแผ่นซิลิโคนก็ได้ แบบนี้นะคะ แต่ว่าสูตรที่เราเรียนกันอยู่ในคอร์สเนี่ย มันจะได้ผลดีสำหรับแผ่นเทฟลอน อันนี้ก็คือแผ่นซิลิโคนนะ แผ่นซิลิโคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อซิลิโคนแบบนี้ แบบนี้นะคะ ส่วนแผ่นเทฟลอนที่เราเห็นตรงนั้นนะคะ คือพวกแผ่นแบบนี้เราสามารถที่จะล้างแล้วก็ใช้งานได้บ่อยๆ ซ้ำๆไปตลอดเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นรองอบธรรมดาเนี่ย เป็นแผ่นกระดาษไขธรรมดาเนี่ย เราใช้งานแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็ทิ้ง แต่ว่าพวกแผ่นเทฟลอนแผ่นซิลิโคนเนี่ย เราก็ใช้ได้ซ้ำๆนะคะ พอใช้เสร็จแล้วเราก็จะต้องเอามาล้างแล้วก็ใช้ซ้ำได้นะคะ ต่อไปสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือเป็นตัวนี้ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นโถตวงนะคะ เราไปซื้อเลย อยู่ในท็อปทุกสาขานะ ราคา 59 บาทนะคะ นี่เขาก็จะมีบอกเขียนไว้เลยว่า สามารถอยู่ในอุณหภูมิได้ที่-2 องศาถึง 120 องศานะคะ นั่นหมายถึงว่า น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเนี่ยห้ามเกิน 120 องศา มันเป็นตวงของเหลวนะคะเนี่ยอันเนี้ยเราต้องเอามาตีเมอแรง เพราะว่าเวลาที่คือไข่ขาวเนี่ยมัน 30 กว่ากรัม ถูกต้องไหมคะ เราทำหนึ่งสูตรเนี่ยไข่ขาว 30 กว่ากรัม ถ้าเราตีในโถที่มันใหญ่กว่านี้ หรือว่าเป็นชามผสมนะคะสแตนเลสเนี่ย ไม่ได้นะคะเมอแรงมันจะไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นก็หาโถที่มันประมาณเนี้ยนะคะ ก็ให้เอาให้ดู หรือว่าไปซื้อเลยก็ได้ 59 บาท นะคะ แล้วเราก็ตีเมอแรงเนี่ยในเนี้ยคือเนื่องจากว่ามันแคบนะคะ แล้วก็ไข่ขาวก็น้อยนิดมาก 30 กว่ากรัม เวลาที่เราตีขึ้นมาเนี่ยมันก็จะฟูเร็ว แล้วก็ตั้งยอดแข็งได้เร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะก็เลยต้องให้ใช้ตัวนี้สำหรับตีเมอแรง มันจะ perfect มากนะคะ ใครที่อยู่ในคอร์สหรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ เนื่องจากว่าเราทำมาการองเนี่ยค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยนิดเดียวเราก็ต้องใช้หม้อที่มัน ขนาดนี้ หม้อเล็กๆนะคะ หม้อเล็กๆ เพื่อที่จะต้มน้ำเชื่อม พอต้มน้ำเชื่อมเนี่ยมันได้ 118 องศา เราก็จะเทลงไปในชามตรงนั้น ตรงโถตีเมอแรงที่ให้ดูตะกี้ค่ะ 59 บาท แล้วเราก็จะตีด้วย speed เร็วสุดแรงสุด จนเมอแรงเนี่ยมันตั้งยอดแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากนะ เป็นหม้อขนาดเล็ก ก็โชว์ให้ดูแล้วอุปกรณ์หลักๆ ที่เราต้องซื้อเพิ่มนะคะ มีเทอร์โมมิเตอร์แบบยิงนะคะ แบบเลเซอร์นะคะ แล้วก็แผ่นรองอบเทฟลอน แล้วก็เป็นหัวบีบเบอร์ 12 แล้วก็ถุงบีบเบอร์ M ถุงบีบให้มันแบบว่าใหญ่ ๆ ไปเลยนะ โอเคนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนั่นก็คือเป็นไม้พายเนาะ ไม้พายเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายรุ่นนะ บางคนเนี่ยซื้อผิดนะคะ รุ่นนี้มันก็หาซื้อได้ง่ายมาก บางยี่ห้อเนี่ยถูก บางยี่ห้อแพง บางยี่ห้อ 49 บางยี่ห้อ 30 กว่าบาท แต่บางยี่ห้อเนี่ย 150 190 นะคะ ทำไมมันต่างกันคะเนี่ย ก้อยก็ซื้อทั้ง 150 มา แล้วก็ทั้ง 30 45 59 อะไรแบบนี้ค่ะมา ที่มันต่างกันอะมันจะต่างกันที่เนื้อของซิลิโคน นะคะ ตัว 150 เนี่ยแพงไปหน่อย เกรดมันก็จะคือมันจะนิ่มนะคะ มันจะอ่อนได้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ แต่เวลาที่เราจะทำมาการองเนี่ยเราซื้อแบบธรรมดาก็ได้นะคะ ราคา 40 50 60 ซึ่งตัวนี้จำไม่ผิดน่าจะ6 60 70 บาทนะคะ เราจะไม่ให้มันอ่อนมาก นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในงานเค้กแบบเนี้ย งานบัตเตอร์ครีมเนี่ย เราก็ซื้อที่มันอ่อนๆ ก็คือให้มันเป็นแบบเรียบไม่มีรอยต่อนะคะ เวลาที่เราจะตะล่อมส่วนผสมเนี่ย มันก็จะได้ทำความสะอาดได้ง่าย คือ clean ออกได้ง่าย ปาดออกได้ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วต้องซื้อแบบนี้เท่านั้นที่ไม่มีรอยต่อนะคะ ต่อไป เราทำมาการองเนี่ย เราต้องใช้เครื่องตีนะ เครื่องตีสำหรับมือถือ นี่มันก็เอาออกได้ คือมันจะเปลี่ยนหัวตรงนี้ได้ คือการที่เราจะทำมาการองนะก็ให้เคล็ดลับแบบนี้ว่า ตัวหัวตัวเนี้ยพยายามให้มันเป็นแบนๆนะคะ เวลาที่เราตีมือแรงเนี่ยมันจะขึ้นฟูได้เร็วตั้งยอดได้แข็ง โอเค ประมาณนี้นะคะโอเค เวลาที่เราจะทำมาการองเนี่ย เราก็ผสมสี สีที่เราจะใช้เนี่ยมันต้องเป็นสีเจลเท่านั้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะใช้สีน้ำสีอะไรได้นะ ใช้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ เป็นสีเจลยี่ห้อวินตันที่ก้อยชอบมากนะคะ มองเห็นไหม นี่สีเจลมันเป็นกระปุกแบบนี้นะ 140 บาทนะคะ ใช้ได้นานเป็นปีเลย เราลงทุนหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะทำแบบจริงจังนะ สีที่แนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Shape Master อันนี้ 80 บาทเองนะ Shape Master นะคะ แล้วก็เป็นสีเจลใช้งานได้ดีเหมือนกัน ก้อยก็ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พาช่วยเยอะ ไปแล้วค่ะ